แล้วล่ะเราทำงานกันมาระยะหนึ่งแล้วแต่เพียงแต่ว่ารอบนี้เอ่ออาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันเล็กน้อยนะครับว่ามันเป็นเพียงแค่ว่าเราเปลี่ยนชื่อสโมสรเท่านั้นเองนะครับเพื่อที่จะประกาศจุดยืนและเจตนานะครับในการที่เราอยากจะทำให้สโมสรเนี่ยมันยืนได้ด้วยตัวมันเองจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการหาสปอนเซอร์ก็ดีหรือการหารายได้เข้ามารวมไปถึงการทำการแข่งขันโดยที่เราไม่ได้รู้สึกว่าเรามีท่อน้ำเลี้ยงอยู่ข้างหลังนะครับแต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าสโมสรเนี่ยจะปิดกั้นการ รับสปอนเซอร์นะครับ ในที่นี้คือหมายถึงว่าจริงๆแล้วเดิมทีเนี่ยต้องบอกงี้ครับว่าสโมสรเดิมเนี่ยมันคือเงินที่ผมขอจากที่บ้านมาทำแต่ว่าวันนี้พอมันเริ่มขาแข็งปุ๊บเราก็อยากจะสลัดคราบตรงนั้นออกมาแล้วเติบโตมาด้วยด้วยตัวเองนะครับถ้าจะพูดให้ชัดเจนครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่าเราเป็นสโมสรใหม่ไหมก็เปิดมาตอนช่วงประมาณสักสามปีที่แล้วก็ถือว่าใหม่ครับนะครับแต่ว่าถามว่ามันใหม่กลิ้งขนาดนั้นไหมมันก็คงไม่ได้ใหม่กลิ้งขนาดนั้นนะครับแต่ก็แค่ จัดงานนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะแถลงให้รู้ว่าอ๋อ HYDRA ก็คือโกซิตี้เก่านะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเห็น HYDRA ก็ไม่ต้องตกใจนะมันคือทีมเดิมนี่แหละอะไรประมาณนั้นครับผม
แล้วเรามีแผนเป้าหมายของสโมสรยังไงบ้างนะคะหลังจากนี้
ครับก็ในส่วนของเป้าหมายสโมสรเนี่ยเดิมทีตอนแรกในมันต้องบอกอย่างนี้ว่ามันเกิดจากภาวะโควิดด้วยมันเลยทำให้เดิมทีเนี่ยเรามีการจัดหลายประเภทกีฬาก็มีทั้ง FIFA Free Fire พับ จี แล้วก็ อาร์ วี นะครับแต่พอโควิดมันมาปุ๊บเนี่ยถ้วยการแข่งมันก็น้อยลงพอการแข่งน้อยลงปุ๊บแปลว่าทีมบางทีมของเราก็ต้องยุบไปด้วยนะครับแต่ตอนนี้โอเคเรากำลังอยู่ในภาวะที่โควิดมันเริ่มหายไปแล้วมันเริ่มฟื้นฟูกลับมานะครับเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไรก็ดีเนี่ยมันก็ทำให้ถ้วยการแข่งขันก็กลับเข้ามาเยอะขึ้นพอกลับมาเยอะขึ้นปุ๊บแล้วพอจวบเหมาะว่าเราจะเปลี่ยนชื่อสโมสรพอดีนะครับก็จากงานแถลงข่าวจะเปลี่ยนชื่อสโมสรก็เลยประกาศตัวไปด้วยเลยว่าว่าเออเราจะทำทีม เอ่อพวกเอ่อลงแข่งเนี่ยทั้ง Free Fire พับ จี ฟีฟ่า อาร์ วี เนี่ยในนามสโมสรนี้นะครับผม
เห็นบอกว่าจะมีการส่งการแข่งขันไปในสามรายการด้วยสามรายการนี้ก็คือว่ามีการแข่งขันรายการไหนบ้างที่จะส่งไปเนี่ยส่งแข่งขัน
ขออีกทีครับ
อ่าที่บอกว่าจะส่งแข่งขันในรายการสามเกมเนี่ยค่ะเป็นรายการอะไรบ้าง
ครับก็ตรง อาร์ วี นี่ก็คือชัดเจนอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราก็มีการแข่งขันอยู่แล้วนะครับก็คือเป็นทีมเอ่อ B ESPORTS นะครับ X HYDRA ก็กำลังจะแข่ง อาร์ วี ในรอบ Winter สองพันยี่สิบสาม นะครับแล้วก็ในครึ่งปีหลังเนี่ยทีม FIFA กับทีมเอ่อ พับ จี เนี่ยก็จะลงแข่งขันเช่นเดียวกันนะครับอย่างเอ่อเขาเรียกลงแข่งขันอย่างเป็นทางการนะครับในครึ่งปีหลังปี สองพันยี่สิบสาม ในนามของ HYDRA ESPORTS ครับ
ส่วนตัวมองว่าศักยภาพของนักกีฬา อีสปอร์ตในไทยเนี่ยค่ะมันจะเข้าสู่เขาเรียกว่าอะไรนะคะในระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยมันมีความทัดเทียมกับระดับโลกได้ไหมยังไง
ก็ต้องบอกงี้นะครับว่า ในอดีตที่ผ่านมาสัก สามสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นภาพที่ทำให้เราเห็นแล้วว่าว่านักกีฬาไทยบางสโมสรที่เพิ่งเปิดมาไม่นานเองแต่เขาทำอย่างจริงจัง บางทีอาจจะไม่ได้อยู่ตามหน้าสื่อแต่สุดท้ายเรามารู้ตัวอีกทีอ้าวเขาเป็นแชมป์โลกนี่นะมีหลายทีมครับแล้วก็มีหลายชนิดเกมด้วยครับเพราะฉะนั้นแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับที่ คนไทยจะได้แชมป์โลกในการแข่งขันชนิดต่างๆนะครับก็ตอนนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้ว
ครับ
ไม่ได้สิแปลก เอออารมณ์ประมาณนั้นนะครับก็
ใช่
ก็ต้องฝากพี่ๆสื่อมวลชนช่วยกระจายเอ่อข่าวไปด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วนักกีฬาไทยครับโดยเฉพาะ e-sport เนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ
ใช่
อย่างทีมที่มาเข้าร่วมเนี่ยครับเรามีเกณฑ์การคัดเลือกอะไรอย่างไรบ้าง
ครับ อย่างแรกเลยต้องบอกก่อนว่า e-sport เนี่ยมันเป็นกีฬาของคนรุ่นใหม่แล้วมันเป็นกีฬาที่เอ่อใช้เขาเรียกว่าอะไร ใช้สมองมากกว่าใช้สมรรถภาพร่างกายเนาะเพราะฉะนั้นถามว่าคนที่แข่งกีฬาแนวนี้เช่นหมากรุกก็ดีสนุกก็ดีอะไรเงี้ยรวมถึง e-sport เนี่ยจะเป็นคนที่ตื่นตีสี่ตีห้ามาออกกำลังกายไหมมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นเรื่องวินัยอาจจะเป็นเรื่องสำคัญอะไรอย่างเงี้ยก็ ต้องบอกว่าอาจจะต้องเคี่ยวเข็นกันเรื่องการที่จะทำตัวให้เป็นมืออาชีพก่อน ว่ามองใจเขาใจเราไม่ว่าจะเป็นตัวมุมมองนักกีฬาเองหรือนักกีฬามองที่สโมสรก็ต้องคิดด้วยว่าเอ๊ะถ้าเราเป็นสโมสรจะมองแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องวินัยการใช้ชีวิตเนี่ยครับเป็นเรื่องสำคัญที่ผมรู้สึกว่า นักกีฬาไทยยังต้องพัฒนาอีก อีกพอสมควรครับแล้วก็ด้วยวัยเนาะวัยน้องเขาก็เป็นวัยน้องๆอ่ะแล้วพอไม่ได้ออกตื่นออกกำลังกายไม่ได้มีวินัยมันก็จะพังง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็ยังเป็นอะไรที่ผมพยายามจะจัดอบรมให้ตามโรงเรียนหรือว่าหน่วยงานไหนที่ต้องการให้ผมไปพูดอย่างเงี้ยผมก็มักจะพูดเรื่องเหล่านี้แหละเพื่อให้วงการ เข้าใจมากขึ้นในทิศทางที่ดีขึ้นอะไรทำนองนี้นะครับ
อยากถามอีกท่านหนึ่งครับเอ่อความคาดหวังของสโมสรนะครับเป็นยังไงบ้าง
สำหรับผมผมรู้สึกว่า จริงๆผม ผมไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบ ผมเชื่อว่าสโมสรเนี่ยค่อนข้างทำทำมาได้ดีอยู่แล้วดังนั้นแบบผมรู้สึกว่า ผมมีความสุขกับการดูมันโตขึ้นมากกว่า
อยากจะให้อีกท่านหนึงอะค่ะฝากถึงน้องๆที่อยากจะก้าวเข้ามาสู่วงการอีสปอร์ตอะค่ะมีอะไรอยากจะฝากถึงบ้างคะ
สำหรับน้องๆที่อยากจะเข้ามาสู่วงการ e-sport นะครับก็ ไม่ต้องคิดเยอะครับถ้าเราชอบก็ทำเลยถูกไหมฮะ ใช่แต่ว่าการยกระดับการที่เราจะเป็น pro player หรือการเข้าสู่ e-sport เนี่ยมันจะต้องมีเรื่องของวินัยมันจะมีเรื่องของ ความกดดันหรืออะไรหลายๆอย่างซึ่ง ทุกคนต้องเจอผมคิดว่านะไม่ว่าใครที่แบบ การแข่งเกมกีฬาใดๆก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งจิตใจทั้งวินัยทั้งทุกอย่างครับ มันจะมา
ครับส่วนสำหรับผมเนี่ยผมมองว่าจริงๆถ้าพูดว่าน้องๆอยากเข้าสู่วงการ e-sport ถ้าพูดให้เปิดโอกาสจริง ๆ แล้วผมเชื่อว่าว่าทุกคนชอบเล่นเกมใช่ครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น แต่ถามว่าทุกคนจะเป็นนักกีฬาได้ไหมผมไม่เชื่อแบบนั้น แต่การที่เราจะอยู่ในวงการ e-sport ที่ผมเอ่อได้มีการพูดไปบนเวทีนะครับว่า ใน e-sport เนี่ยมันถูกประกอบไปด้วยหลายอย่าง
ใช่
อย่างตัวผมเองเป็นประธานด้วย แล้วผมก็เป็น analyst ด้วย ผมก็เป็นนักจิตวิทยาด้วย อย่างเงี้ยครับ ก็มันยังมีองค์ประกอบเยอะครับ เป็นตากล้องได้ เป็น นักพากย์ได้ กราฟิกได้อะไรแบบเนี้ยนะครับ
ใช่ จัดอีเวนต์อย่างนี้ก็ได้อะไรเยอะแยะมาก
อ่าใช่ ครับ เป็นฝ่ายประสานงานก็สนุกนะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็สนุก
ใช่ ใช่
อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นถามว่าโอเค ความฝันที่สูงสุดเลยอาจจะอยากเป็นนักกีฬา แต่ในเมื่อมันเป็นไม่ได้บางที เรายังอยากมีความสุขกับมันอยู่อ่ะก็ลองมองข้างๆดูผมเชื่อว่าพวกเนี้ย รายได้ไม่น้อยนะอาชีพรอบๆของในวงการอีสปอร์ตที่ไม่ใช่นักแข่งอะนักแข่งก็ไม่ใช่ว่าได้เยอะนะเออบางทีดีไม่ดีพวกพี่ๆตากล้องนักข่าวยังได้ตังค์เยอะกว่าเลยนะสำหรับผมอ่ะเออครับผมก็เลยรู้สึกว่าเออ ตรงนี้แหละว่า มันอาจจะเป็นข้อต่อรองหรืออะไรบางอย่างให้กับน้องๆนะครับ ได้ไปคุยกับพ่อแม่ได้มีเหตุผลมากขึ้น คือการใช้ชีวิตอยากให้มีเหตุผลมากกว่าที่จะใช้อารมณ์ในการที่แบบ ก็หนูอยากเล่นนะหนูอยากเป็นอ่ะอย่างเงี้ยมันไม่น่ารักหรอกครับ แล้วก็บอกตรงว่าการทำอะไรมันควรจะต้องมีอนาคต การที่เราใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล ผมว่าอนาคตมันดับได้ง่ายกว่า ครับ ก็อยากจะฝากไว้กับน้องๆนะครับ ว่าเส้นทางนี้ถ้ารักแล้วอยู่กันยาวๆครับ แต่ถ้าไม่รักกันจริงก็ผมว่าอย่าเอาตัวมาเสี่ยงขนาดนั้นดีกว่า นะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่พลาดฝันก็เยอะ มีโอกาสที่จะเสียก็เยอะ แต่ถามว่าถ้ามันอยู่ในรูปในรอยได้แล้ว คุณเอาดีด้านนี้ได้จริง ๆ อะไรเงี้ยมีคนสนับสนุน ด้านเนี้ยผมว่ามันเป็นอีกด้านนึงนะที่น่าสนใจเลย ครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวขอถ่ายภาพหน่อย
ครับ
ค่ะ
ครับ
ไม่อินเสิร์ต